สวัสดีค่ะ พี่เพลิร์นเนี่ยเป็นรุ่นพี่สัตวแพทย์ที่รู้จักตั้งแต่ค่ายหมอสัตว์ป่านะคะ แกเป็นอาจารย์สอนแพนเจาะเลือดนกนะคะ ก็วันนี้จะมาแนะแนวเด็กๆที่กำลังคิดกันแหละว่าจะเข้าคณะสัตวแพทย์ดีไหม แล้วเข้าคณะสัตวแพทย์เรียนจบแล้วเป็นยังไงอะระหว่างเรียนเป็นยังไงแล้วเรียนจบแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวถามพี่เพลิร์นก่อนว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้พี่เปิดร้านกาแฟ
เลย
และทำขนมอย่างบ้าคลั่งเหมือนติดหนี้อยู่ค่ะ
แล้วเลิกทำสัตวแพทย์ไปเลย
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึงเลิก
เออ
เพราะว่าพี่ จัดการความรู้สึกเวลาพี่รักษาไม่ได้
อืม
เออเรารู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์มากๆเลยสมมุติว่าเรารักษาหมาไปตัวหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราจะกลับมาคิดว่าเรารักษาดีหรือเปล่าหมาจะหายไหมต่อให้มันเป็นแบบโรคเล็กๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบอีกวันเราไม่อยากตื่นมาทำงานเลยอะ
อ๋อมันเป็นความรู้สึกกับสัตว์
ใช่
ก่อนหน้านี้คือพี่เพลิร์นทำงานอะไร
พี่ทำวิจัย
อืม
ที่มหิดล
อ่า
อ่า
มันก็ส่วนมากมันก็จะได้สัมผัสกับสัตว์มากกว่าที่จะเป็นเจ้าของสวนสัตว์เลย
อ่าถูกถูกเหมือนกับว่าความคาดหวังอ่ะมันจะไม่มี
อ่าอ่าอ่า
นึกออกไหมเพราะเราทำวิจัยอย่างเงี้ยอ่ะก็โปรเจกต์ก็จบไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราแบบเอ้ยเราลองเอ๊ะเหมือนตอนทำมหิดลก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่ทางเราไหมเราลองเปลี่ยนดีกว่าเออมาทำเป็นคลินิก
อืมอืมอืม อ่าอ่า
เออหูยหนักเลย
เออหนักกว่าเดิมอีก
<laughs> เพราะว่าแบบเจ้าของเขาเลี้ยงเหมือนลูกเนาะ เออเราก็เหมือนแบบเหมือนเรารับลูกเขามาดูแลอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราทำผิดหรือทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราจะโทษตัวเองก่อนอ่ะใช่
อืม อ่า กังวลไปก่อน เออเออ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะแต่คนที่เขากำจัดความรู้สึกนี้ได้อ่ะเออก็คือดีไปเลยนะ
อ่าอ่าอ่า เออเออเออ
เออก็คือแบบรู้สึกชื่นชมอ่ะที่แบบคนที่ทำได้ก็คือดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่อันนี้แม้ว่าจะเป็นแค่หนึ่งเคสในแบบสัก100เคส
ถูกถูกถูก
เราก็ไม่สามารถกำจัด
อืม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 
เอออารมณ์นี้ออก
มันเหมือนแบบเป็นจุดดำในกระดาษขาวแต่เราไปโฟกัสแต่จุดดำอย่างเงี้ยซึ่งแบบไม่โอเคอ่ะ
เออเออเออ เออไม่มีความสุขเลย
เออ ใช่
ก็เลยออกมา
ก็เลยออกมา
จากวิชาชีพนั้นเลย
ซึ่งยากมากรู้เปล่าแพนแสนเขาวนอยู่ในวิชาชีพประมาณ5
<laughs> เออเออเออ
ปีอ่ะเข้าเข้าออกออกออกเข้าเข้าอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่า
เออเออ อ๋อทดสอบ
หาตัวเองไม่เจอว่า
อืมอืม
สุดท้ายแล้วเรา ทำอะไรในสายวิชาชีพที่เรารู้สึกว่ามีความสุขได้บ้างไหมอย่างเงี้ย
คือก็ยังไม่อยากออกจากวิชาชีพแต่อยาก
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่า พอเราอุตส่าห์เรียนมาตั้ง6 ปีอย่างเงี้ยเออในมหาลัยที่โด่งดังใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม เออพี่เบิร์นจบจุฬามานะคะ
เออแล้วว่า เกียรตินิยมอีกใดๆอย่างเงี้ย
เออ แรง
เออ มันก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะต้องทำให้ได้อย่างเงี้ย
เออเออเออ
แล้วเราทำไม่ได้อะเรารู้สึกเฟลอะมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยเป็นลูปเป็นลูปอะจนวันหนึ่งอะไม่ไหวแล้ว
เคยย้อนกลับไปคิดไหมว่าก่อนที่จะเข้าสัตวแพทย์อ่ะจุดมุ่งหมายของการเป็นสัตวแพทย์ของตัวเองคืออะไร
ไม่อยากจะบอกว่าจุดที่จะเข้าสัตวแพทย์อะจริงๆอะตั้งใจมาโดยตลอดว่าจะเรียนสถาปัตย์
โอเค get แหละ
เออแล้วจุดเปลี่ยนมันคือตอนม .6 อ่ะดันไปอ่าน Reader Digest เพราะว่าแม่รับทุกเดือน
อ๋อ
แล้วมันมีคอลัมน์หนึ่งแบบเล่าถึงเรื่องอาชีพอ่ะแล้วเขารักษาสัตว์ในสวนสัตว์อ่ะแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
เชี่ยเท่ว่ะอย่างเงี้ยเออแบบเฮ้ยเก๋ไก่สไลเดอร์เออ
เออเออเออความคูลคูล เออเออเอออืม
เราก็เลย ไม่รู้อะไรบุญบาปแหละ มันก็เริ่มติดโควต้ามาตั้งแต่มชพี่ก็เฮ้ยมชอ่ะเอ้ยอย่าพึ่งเลยอะไรเงี้ยไปติดนู่นติดนี่เต็มไปหมดเลยแล้วสุดท้ายก็แบบมาจบที่สัตวจุฬาอย่างเงี้ย
เออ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  เออเป็นคนเก่งอ่ะสอบอะไรก็ติดยกเว้นไม่เอาถาปัดแล้วอย่างเงี้ย
ถาปัดก็ติดนะ
เออแล้วทำไมมันแบบเบนมาทางสัตวแพทย์เยอะจัง
แต่คือเหมือน เรียนตอนแรกอะ ที่เอ็นตอนมหกเลยอะ พี่อะเลือกแต่สายหมอหมดเลย เพราะมันเกือบจะติดหมออีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืมอารมณ์เดียวกันเลย
แล้วมันก็ย่อน สัตวแพทย์ไว้อ้าวก็ติดสัตวแพทย์ก็อาเรียนไป1 ปีแล้วรุ่นตอนที่รุ่นพี่อะมันแบบมันเอ็นได้โดยที่ไม่ต้องลาออกอะ ก็ดันติดถาปัจจุฬา
อ๋อ
แล้วแต่รู้สึกเสียดายเพื่อนที่สัตวแพทย์จุฬาว่าเพื่อนมันดีอะแล้วเราไม่รู้ว่าสังคมใหม่อะเป็นยังไง
เอา อ๋ออยากอยู่กับเพื่อน โอ
จ้ริง
อืมติดเพื่อน
ยาว
เอ๊ะแต่ป่านนี้ถ้าเกิดถาปัดก็คงถ้าทำเป็นอาชีพก็คงจะเครียดเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ก็เราก็ไม่รู้ไง
ใช่คือเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายถ้าเราเดินทาง
อืมอืมอืมเออเออเอออืม
สถาปัตย์จริงๆอ่ะเราจะได้ดีจริงๆหรือเปล่าอย่างที่เราคิดไหมอย่างเงี้ยก็ไม่รู้อยู่ดีอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออ
ทีนี้พอมาทำอาชีพที่มันไม่ใช่สัตวแพทย์แล้วเนี่ยอยากจะบอกอะไรเด็กๆบ้างไหมว่าแบบ หรือ
คือ ตอนเราย้อนไปอ่ะตอนที่พี่อ่ะ มีคนมาแนะแนวอาชีพอ่ะซึ่งแบบคนที่มาแนะแนวอ่ะมันก็คนที่กำลังเรียนอยู่นึกออกปะ
อ๋อ
มันยังไม่ได้จบไปใช้ชีวิตจริงอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะไปเจออะไรบ้างนึกออกไหมเออก็เลยแบบ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
คือพี่ก็ไม่รู้ว่า เราจะสามารถหาข้อมูลนะปัจจุบันเนี้ยได้มากแค่ไหนเหมือนกันนะแต่อยากให้หาข้อมูลเยอะๆอ่ะ
อืม
อืมคือเหมือนถ้าหรือไม่ก็ รีบค้นหาตัวเองตั้งแต่
จริงๆมันก็บอกไม่ได้เนาะมันไม่ใช่สายอาชีวะที่จะไปทดลองใช้ชีวิตแบบนั้นได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องแบบเอ๊ะถ้ามันก็มองได้จากข้างนอกจริงๆแหละยกเว้นว่าใครมีพ่อมีแม่เป็นสัตวแพทย์
วัยเยาว์ใดๆอ่ะ อ่าถูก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  เออเออเออ อืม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  อ่าถูกถูกแล้วแบบ
เออถึงจะรู้ว่า
หรือแบบอยากทำอาชีพเนี้ยเราถ้ามีคนรู้จักแล้วลองไปถามเขาจริงๆว่าพี่มัน
อืมอืม
happy จริงไหมแบบ
เออเออ
เราต้อง แบบรู้สึกยังไงเราถึงจะแบบเลือกอันนี้อย่างเงี้ย
เออ
เอออันเนี้ยถ้าสมมติมีเด็กสักคนหนึ่งอ่ะบอกพี่ว่าอยากเป็นสัตวแพทย์พี่จะถามแบบเฮ้ยเจอสิ่งที่มันไม่สวยงามมาได้หรือเปล่า
คน อ่า
เราจะเห็นแต่แบบเฮ้ยนี่ขาเจ็บนี่เฮ้ยหูมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เออเออ มันก็จะมี dark side ของมัน
อ่าถูกถูกแบบพี่ก็จะใส่ dark side ไปก่อนว่าเฮ้ยถ้าเธอรับได้มุดหมาตายตรงหน้าเธอโอเคไหมถ้าเธอโอเคอ่าเธอทำเลย
เออ เออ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 
ถ้าเธอทำได้เธออาจจะรวยนู่นนี่นั่นว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องมา อย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็ต้องมาเริ่ม skill ใหม่อ่ะ มันก็เหนื่อยนะเออนึกออกไหม
อืมอืมอืมแล้วมันก็ใช้เวลาชีวิตไปนานมากเหมือนกันจริงๆอ่ะคุยกับกีคลิปก่อนหน้านั้น
ใช่ อ่าอ่าอ่า
คือ dark กว่านี้อีกคือ dark สมัยแบบเล่นแบบคุยกันเรื่องใช้สัตว์ทดลองอะไรอย่างนี้เลย
อา
มันเลยเป็น่แบบ
อุ้ยอันนั้นก็ จริงเป็นปมพี่เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างโปรเจกต์พี่ทำมาจบมาด้วยไก่แบบเป็นร้อยอะที่พี่ต้องฆ่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันแอบแบบ
ไม่โหดร้ายอ่ะ
เออหรือว่าการที่เราเรียนสัตว์ใหญ่เนาะเรียกสัตว์ใหญ่ที่แบบในฟาร์มอย่างเงี้ยแล้วอ้าวแค่ขาเจ็บเฮ้ยก็ต้องตายว่ะแล้วเรารู้สึกแบบ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยเรามีสิทธิ์ตัดสินชีวิต หรออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบเหมือนเป็นเรื่องศีลธรรมโลกสวยแต่ก็มันก็กระเทือนจิตใจเหมือนกัน put to sleep ถ้ามันเป็นเรื่อง คือพี่รู้สึกว่าถ้าป่วยแบบเออทรมานเนี่ยเออเออพูดเห็นด้วย เออหรือแบบ
แนวนั้นใช่ไหมไม่ใช่แนวแบบ
เออแนวแนวนั้นน่ะ
hurt แบบว่าติดโรคระบาดแล้วก็ต้องแบบ
ว่ายากว่ะมันเป็นแบบ
เออเออ
สองแง่สองง่ามเหมือนสมมติแบบอะอย่างหวัดนกแล้วมันต้องพูดทั้งเฮิร์ตเอ็มก็เข้าใจได้อย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายถ้าเราเป็นคนทำเราก็รู้สึก
เออเออใช่ในแง่ของคนทำมันก็จะแบบหื
เออ เออเออ
มก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ เพราะแล้วแต่กรณีไปแล้วกันอืม
เออเอออันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ของคนที่เรียนจบสัตวแพทย์เกียรตินิยม มหาลัยชื่อดังมาแล้วก็มาเปลี่ยนสายอาชีพ
<laughs> โอ้ยถูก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 
แต่มันก็ยากทั้งคู่เนาะยากทั้งตอนเข้าแล้วก็แบบตอนเปลี่ยน
ตอนออกหูตอนออกก็ยากมากจริง
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆนะคะคุณน้อง
จริงไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเรียนจบๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่คงแบบ
เออเออ
หาข้อมูลมากกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่านี้อ่ะ อืม
ตอนนั้นคงอ่าน Reader Digest ในมุมมอง
<laughs> มันมากบอกเลย
มันคือยังไงมันเป็นมุมมองแบบว่าน่าชื่นชม
เออเหมือนเขาเฮ้ยเท่อะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็แบบอะไรสิ่งกลัว <laughs> เออตลกดีอ่ะอืม
เออเออ เออเออเออ เออเออแต่ก็พอเข้ามาทำแล้วมันก็เป็นอีกแบบ
แต่ก็ไม่ได้เสียดายนะที่แบบเรียนจบมาในวิชาชีพนี้อย่างเงี้ย
อืม
เออมันก็แบบอะอย่างน้อยฉันก็รู้เรื่องยาจ้ะใครจะมาหลอกฉันก็ไม่ได้เด้ออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ
ประมาณนั้นอืม
คุยกันเบาๆหลังจากนั้นก็ไปหาข้อมูลกันเอาเองเอาตามแบบเอาตามที่ตัวเองหาได้ถ้าไม่ได้ก็แวะมาการ์เด้นคาเฟ่
มาเลย
<laughs> อยู่ที่ไหนคะ
เราบอกว่า <laughs> เราบอกว่าอยากเป็นสัตวแพทย์
จะอธิบายให้ฟังยาว
ร้านพี่อยู่ถนนกลางเมืองนะคะอยู่เยื้องๆเอ็มโอตรงข้ามกับโรงแรมแสนสำราญค่ะ
ๆโอเคง่ายมากหาง่ายมากนะคะอยู่ในหลืบในดงป่ามองเข้ามาเห็นป่าก็คือการ์เด้นคาเฟ่
อืม เออเออเออ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เฟิร์นมาก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ